หลังจากเราจะไปเที่ยวนะคะ
เขาค้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
วันนี้เราไป พิษณุโลก
ไปพิษณุ
ก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองกำลังจะไปพิษณุโลกค่ะ หลังจากเราจะไปเที่ยวนะคะ
เขาค้อ
อืม นะคะอันนี้ก็จะเป็นทริปแรกของเรานะคะ
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ JJ Journey ด้วยนะครับ เราก็ได้ออกเดินทางจากสนามบินดอนเมืองนะครับกำลังมุ่งหน้าไปที่พิษณุโลกนะครับ แล้วนะครับเราก็มาถึงท่าอากาศยานพิษณุโลกเป็นที่เรียบร้อย เย้ ลืมบอกไปนะครับเราใช้สายการบินนกแอร์นะฮะหลังจากนั้นเราก็จะออกจากเครื่อง มุ่งหน้า ออกเข้ามาที่ในตัวสนามบินนะครับก็จะผ่านด่านการตรวจ วัดอุณหภูมิแล้วก็รอรับกระเป๋านะครับ ก็หลังจากที่เรารับกระเป๋าแล้วก็ออกมาทางด้านนอกก็มาเช่ารถนะฮะกับโลโก้ บริษัทโลโก้นะครับเราก็ได้ Toyota Altis มา โดยค่าใช้จ่ายคือวันละ 1,500 เขาเติมน้ำมันเต็มถังมาให้เขาบอกว่าคืนแล้วต้องมีน้ำมันเต็มถังกลับมาคืนด้วยนะครับที่หมายแรกของเราก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรวิหารหรือวัดพระพุทธชินราชนั่นเองนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของเราสองคนที่ได้มาวัดที่นี่นะฮะองค์พระพุทธชินราชสวยงามมาก เป็นองค์ใหญ่ ถ้าจำไม่ผิดทุกคนแถวนั้นเรียกว่าพระใหญ่นะครับแล้วก็ตัวโบสถ์ก็สวยงามมากมีโคมไฟระย้า ซึ่งประทับใจมากนะครับ วัดพระพุทธชินราชเนี่ยจะห่างจากตัวสนามบินประมาณ20นาทีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจคือการจิตรกรรมฝาผนังนะครับสวยงามมากไม่แน่ใจว่าเป็น ประวัติของพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นนะฮะ หลังจากนั้นเราก็แวะมารับประทานอาหารกลางวันนะฮะที่ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ ชื่อร้านริมน่านอยู่ข้างวัดเลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาริมน่านครับ
หลังจากที่ไป
หลังจากที่ ไปวัด ไปไหว้พระพุทธชินราช
เชื่อว่า
แล้วก็ ตอนนี้ก็มากินข้าวก่อน ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้ว
ใช่หิวมากว่าที่ชื่อที่มาของคำว่าห้อยขาคืออะไร
นี่ครับห้อยขา
<laughs> เดี๋ยวจะติดอินเสิร์ตภาพให้ดูนะคะ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Saturday. Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well. Yeah, not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of girl, you got all you wanted. Earned yourself a quick break in the morning. If someone tells you otherwise, give them warning. Don't let yourself be restrained. Own yourself and just walk away. Away, yeah. Just one look at your eyes, and I know I found who I'm looking
ตอนนี้เรากำลังไปที่น้ำตกสกุโณทยานนะครับ ก็เป็นทางผ่านที่เราจะไป เขาค้อจากพิษณุโลกพอดี
นี่ค่ะ น้ำตกเนี่ยมันเป็นน้ำผาเลยนะ เอา ไปแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามา กลางทางร้านกาแฟเขาเหลียงซานของจูล่งนะครับ ตอนนี้เราต้องขึ้น รถสองแถวของที่นี่ให้บริการค่าเข้า100 บาทและน้ำได้หนึ่งแก้วนะฮะ อันนี้คือคูปอง เป็นแบบนี้
โอ้เขาค่อนข้างชันเลยจริงๆ
ค่าตั๋ว เราก็จะได้เห็นวิวทางด้านโน้นนะฮะ ก็จะเป็นวิวทางที่เราจะไปเขาค้อนะครับ
ไม่ต้องมีทุกคน
นี่ทางนี้ที่เรามานะครับ เราก็มาแวะก่อน ยังไม่ถึงที่พักเลยวันนี้
โอ้ชันจริงว่ะ
อ๋อ นี่เป็นรถสองแถวป้ายแดงเลยนะครับ
ไฟแดงก็ดีไงกำลังมันก็ดีเขา
เออ นี่นะฮะ โอ้ มีโรงเหล้าด้วยนะครับโรงเหล้าเหลียงซาน
โอ้ยชันนะโอ้ย
โอ้ จริงชันมากครับ
โอ้
ว้าว
ถึงว่าเขาถึงแค่สารภาพโอ้ยชันมาก โอ้ย เนี่ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยตอนเขาของไอ้ภูทับเบิกอ่ะ
โอ้
โอ้
โห ว้าว
ดูที่รักดูดิดูถนนดิ
เออ
นู้นอ่ะ อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้โห
ไอตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะตอนลงอ่ะ
พอก่อน
ฮะ
พอก่อน
เข้าเลยค่ะ
พอก่อน
โอเค
นี้เราก็สั่งมาสองอย่าง มารีวิวกัน อย่างแรกคือนม
ไม่โฟกัส เพราะมันไกลไป ให้ทำยังไงนี่โฟกัสโฟกัส
Beauty Blogger โอเค อันนี้คือเหลียงซาน Coffee นะฮะ อันนี้เป็นนม
นมป๊อปคอร์น
จำไม่ได้สักที <laughs> นมป๊อปคอร์นนะฮะ เขาบอกว่าใส่กลิ่นป๊อปคอร์นเข้ามา เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นยังไงกัน กับอย่างที่สองนะครับ
รีวิว
ชามะนาว
รีวิว
ชามะนาวนะฮะ ที่ใส่เลมอนไม่ได้ใส่มะนาวนะ <laughs> วิวที่นี่สวยมาก เขาทำเหมือนเป็นวิวบนภูเขา แล้วก็มีดอกไม้ที่เป็นน่าจะเป็นดอกท้อ ดอกท้อปลอมนะฮะ แต่ว่าสวยงามมาก เหมือนอยู่ใน ศึก
เหมือนอยู่เมืองจีน
อยู่ในยุทธภพสมัยก่อนเลย และด้วยการบรรเลงเพลงที่อาจจะได้ยิน เป็นแนวจีนสมัยก่อนกำลังภายในเลยนะครับ ส่วนวิวนั้นเดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูสวยงามมาก อากาศเย็น
เห็นเขาแล้วก็เราขึ้นสองแถวมาที่ตอนแรกเราเข้าใจแล้วทำไมตอนแรกอ่ะ
ลมเย็นมาก
เขาให้จอดอยู่ที่ข้างล่างแล้วเราอะไม่ยอมไม่ต้องขับรถขึ้นมาซึ่งถ้าเราให้เขาให้เราขับรถขึ้นมาเราก็น่าจะทำไม่ได้
ใช่
อืม
ชันมากครับ
ชันมาก
แต่สองแถวก็มีความปลอดภัยมี safety แล้วก็ ป้ายแดงเลย
อืม
บริการนักท่องเที่ยวมาเกือบ1 ปีแล้ว ใครที่ผ่านมาแถวเขาค้ออย่าลืมแวะมาแนะนำ อร่อยไหมครับชามะนาว
อร่อยครับลองชิมเลยครับ
โอ้ชาไทยมะนาว เนี่ย
ว้าว นมป๊อปคอร์นอร่อย
เหมือนป๊อปคอร์นไหมเหมือนกินป๊อปคอร์น
<laughs> เหมือนเลย อร่อยเลย
ถามมีป๊อปคอร์นไหม
โอ้เห็นวิวแล้ว วิวกับรถแล้ว
ตื่นเลยจากตอนแรกที่หลับหลับอยู่
สบายใจ ใช่ ตอนนี้เราเดี๋ยว <laughs> เราเหลือระยะทางประมาณ 15 นาทีน่าจะถึงที่พักนะครับ แล้วเดี๋ยวเราถึงที่พักแล้วเรามารีวิวกันต่อ
ได้เลยครับ
ว่าห้องพักเราเป็นยังไง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เจอกัน
เอ๊ะ
บาย